คนที่เกิดวันอังคารห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องงานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะ ให้อดทนค่ะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะเจ็บป่วยหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพ ด้วยนะคะ ความรักมีโอกาสที่จะสมหวังค่ะ แนะนำให้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมมารับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าดวงดีอยู่แล้วมีวิธีเสริมดวงง่ายๆด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ในเรื่องงานนะคะ สัปดาห์นี้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่เข้าใจกันนะคะ ให้อดทนนะคะ แล้วทำงานต่อกันไปได้ด้วยดีนะคะ อาจจะมีคนที่จับตามองการทำงานของคุณอยู่นะคะ ให้คุณนะคะ แสดงความสามารถที่คุณมีนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำได้นะคะ เพราะว่างานสามารถไปต่อได้นะคะ ให้อดทนค่ะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะสำเร็จนะคะ เรื่องการเงินนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ คุณมีปัญหาเรื่องการเงินมาสักพักนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือนปัญหามันมีมาตลอด คุณรู้สึกชินชากับปัญหานี้มากค่ะ แต่คุณก็มีความหวังนะคะว่า เดี๋ยวสักวันต้องดีขึ้นนะคะ ถ้าตอนนี้คุณทำเรื่องกู้เงินอยู่นะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ารอการตรวจสอบนะคะ แต่ถ้าไปยืมเงินคนอื่นนะคะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ และเขาก็พร้อมที่จะให้กำลังใจกับคุณด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณยืมเงินเขาแล้วนะคะ คุณต้องรักษาสัญญา รักษาสัจจะนะคะ ในการยืมเงินนะคะ เพราะคนที่ให้คุณยืมคือเขาหวังดีและพร้อมที่จะเป็นกำลังใจ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ สุขภาพนะคะ และไพ่สามใบนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีอาการปวดขานะคะ เมื่อยขาค่ะ ปวดข้อเท้านะคะ ปวดช่วงข้อมือ ปวดเอวค่ะ มีปัญหาทางระบบสายตานะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นมากควรปรึกษาแพทย์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างมีปัญหาสุขภาพหลายอย่างนะคะ ควรดูแลและเอาใจใส่สุขภาพดีๆนะคะ จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ ความรักนะคะ และไพ่สามใบนี้ค่ะ ความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะคะ อาจจะว่าอีกฝ่ายต้องการให้คุณเอาใจใส่ดูแล แต่เขาก็แสดงอาการงอนขึ้นมานะคะ หรือพ่อแม่นะคะ ผู้สูงอายุอาจจะมีการน้อยใจนะคะ อยากให้คุณเอาใจใส่ดูแลเขานะคะ ให้มากขึ้นค่ะ แต่เขาก็ไม่ค่อยบอกตรงๆนะคะ จะชอบทำแสดงอาการแบบเหมือนไม่พออกพอใจอะค่ะ แต่อยากให้คุณรู้ว่าเขาอยากให้คุณดูแลเขาค่ะ ช่วงนี้นะคะ ความรักค่อนข้างดีค่ะ มีโอกาสที่จะ เป็นความรักที่สมหวังนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่รักกันมากนะคะ บางครั้งก็อาจจะถึงขั้นลุ่มหลงมัวเมาไปเลยนะคะ ต้องดูดีๆนะคะว่าเป็นความรักหรือความหลงค่ะ แนะนำนะคะว่า ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ถ้ามีเวลาควรไปถือศีลปฏิบัติธรรมค่ะ ถวายเทียนให้วัดนะคะ ถวายดอกกุหลาบให้พระค่ะได้ขอพรพระพิฆเนศนะคะ หรือว่าอาจจะขอพรกับพระพุทธรูปนะคะ ที่คุณนับถือค่ะ ดูแลพ่อแม่ผู้สูงอายุนะคะ อาจจะซื้อเครื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับท่านนะคะ ดูแลและเอาใจใส่ท่านค่ะ บริจาคเงินให้กับมูลนิธิคนชราค่ะ บริจาคเงินให้กับมูลนิธิเด็กนะคะ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลแม่และเด็กค่ะ เพื่อเสริมดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ